โอเคมาครับรถเร็วได้ที่หนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ <coughs> ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วครับรถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง จริงๆนะผมว่าแล้วรถเร็วหนึ่งสองไม่จอดหอไกลเนี่ย ทำไมถึงถึงสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้าออก ออกยี่สิบเก้านี้ผมไม่เข้าใจเลยทุกคน อ่านตั้มครับ <coughs> สี่สองสองสี่
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บางมูลนาก เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ต้นทางจากสถานี เด่นชัย ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ โปรดทราบ ที่นี่สถานี บางมูลนาก ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ ต่อไปมาหน้าไปแล้วจะลงได้ทางที่สถานีเด่นชัยนะคะที่สถานีสุวรรณภูมิและการรถไฟแห่งประเทศไทยปลายทาง